จงหา a บวก b ทักเข้ามาได้ลูกนะคนที่จะถามคอร์สนะไปดูหน้าโปรไฟล์ นะหน้าโปรไฟล์ เรื่องมุมเนี่ยฝึกไว้เลยนะฝึกไว้เลย ต่อให้เป็นพี่มัธยมก็ฝึกไว้หน่อยก็ดีนะลูกนะฝึกไว้หน่อยก็ดี นะ ฝึกไว้อะว่าเดี๋ยวมันจะไปอยู่ในเรื่องวงกลมนะแต่ว่าเราต้องมีพื้นฐานพวกนี้ให้แน่นก่อน ข้อสอบเข้าม.4 อ่ะนะ ตรงเนี้ยมันเป็นเส้นตรงใช่ไหมเส้นตรงคือ180องศา เพราะฉะนั้นเราหาตรงนี้ก่อนว่าเป็นเท่าไหร่ก็เฉพาะตรงนี้ครูเปลี่ยนเป็นสีแดงนะเฉพาะตรงนี้นะเท่ากับนะ180ลบ144เท่ากับ6 7 36 36เวลาเราทำโจทย์แบบเนี้ยนะเวลาเราทำโจทย์เนี่ยเขียนลงไปในรูปเลยนะอ๋ออยู่ยะลาเหรออ๋อนครศรีกับยะลาโอเค <laughs> นครศรีครูเคยไปอยู่ทีหนึ่ง แต่ยะลายังไม่เคยไปถึงนะก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะ มาดูลูกนะ คราวนี้เฉพาะตรงตัว A เป็นเท่าไหร่นะเฉพาะตัว A เป็นเท่าไหร่ ตรงนี้มุมฉากใช่ไหมมุมฉากคือ90องศาเพราะนั้นตัว A คือ90ลบ36เท่ากับ4ไอ้นี่8 58 54องศาเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เส้นตรงเหมือนกันนะเส้นตรงตรงนี้นะเส้นตรงนี้นี่144ซึ่งเมื่อกี้มันได้36เพราะนั้น B ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ลูก36ด้วย เพราะนั้น A บวก B ก็เท่ากับ54บวกกับ36นะก็เป็น90องศาป่ะเฮ้ย90องศาเมื่อกี้ตอบ90เก่งมากเข้าใจไหมครับเข้าใจพิมพ์ใจ ไม่เข้าใจถาม ไม่เข้าใจถามใจโอเคไม่เข้าใจถามได้นะลูก